สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดาโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผมและวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ผมพูดใน live stream บ่อยมากเลยนะครับแล้วก็ถูกถามมาบ่อยมากๆเลยนะนั่นก็คือดาวตัวละครเนี่ยเราควรจะปลด limit break ตัวละครต่างๆมากน้อยแค่ไหนนะครับทำกี่ดาวคุ้มดีนะครับผมซึ่งผมเคยพูดใน live stream เนี่ยว่าเกม NIKKE เนี่ยมีข้อดีก็คือถ้าตัวละครมันดีเนี่ยศูนย์ดาวมันก็ใช้ได้แล้วถูกต้องไหมครับแต่โอเคเข้าใจเพื่อนๆว่าหลายๆคนก็อยากจะทำสักสองดาวหรือสามดาวเพื่อเอาค่าความสัมพันธ์ที่ไปจีบน้องเลเวลสามสิบหรือว่าจะเอา cutscene ของ skill burst นะครับผมซึ่งหลายคนก็เป็นนักสะสมนะแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ถ้าที่ผมเข้า ไอ ดี ทางบ้านไปเนี่ยก็ใช้ไม่เกินหนึ่ง patch ก็เปลี่ยนกันแล้วนะครับผมแต่อันนี้มันอยู่ที่ความชอบและก็ความอวยของเพื่อนๆนะซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของการปลด limit break เนี่ยแหละโดยเฉพาะกับตัวละคร collab นะครับผมซึ่งตัวละคร collab เนี่ยถ้าตู้ไปแล้วก็คือไปเลยนะครับเราไม่มีโอกาสที่จะสามารถทำดาวให้กับน้องได้แล้วนะครับผมจะไม่เหมือนกับตัวละครอย่างเช่นแอนนี่ซัมเมอร์ซาบซ่านซึ่งเป็น limited ก็จริงแต่ว่าจะเป็น limited ของเกม NIKKE นะครับผมซึ่งจะมีโอกาสวนกลับมาให้เราเปิดใหม่นะครับผมจะมาคำนวณให้ดูนะว่าถ้าสมมุติว่าในฐานะ role ดี พี เอส นะครับผม damage ที่ขึ้นมาต่อการปลดดาวหรือปลด core หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเพิ่มโดยเฉลี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นการแบบถัวเฉลี่ยค่าเปอร์เซ็นต์ให้นะครับผมแล้วก็จะเป็นการทดสอบระหว่างตัวละครศูนย์ดาวสามดาวและก็อัพ core เจ็ดนะครับผมโดยที่ผมจะมีปัจจัยควบคุมให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะอย่างเช่น skill ตัวละครหรือว่าอุปกรณ์นะจะทำให้ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับสนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใครนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผมและเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารักและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่าหนึ่งปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center โอเคครับเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปที่เอาข้อมูลจากคลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งโพสต์ไปก็คือการเจาะลึก skill ตัวละครของน้อง ทู บี มาพูดต่อยอดนะครับผมโดยในคลิปเก่าของผมเนี่ยก็คือจะเป็นการ test ตัวละคร ทู บี ศูนย์ดาวนะครับที่เลเวลสองร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับผมคือผมยังไม่ได้อัพดาวนะแล้วก็ เลเวล skill เนี่ยอยู่ที่ หกหกสี่ นะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะมาทำการอัพดาวของ ทู บี ให้เพื่อนๆนะ ก็คือจากศูนย์ดาวกลายเป็น
ボディ強化完了。
สาม ดาวนะครับ แล้วก็จากสามดาวกลายเป็น
ボディ強化完了。
core เจ็ดนะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆจำตัวเลขการยิงที่ buff ทู บี เนี่ยเต็มประสิทธิภาพของ skill หนึ่งนะ ก็คือจะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผม โดยที่ผมจะเอาค่านี้ไปเทียบกับตอนอัพดาวอีกทีหนึ่งนะครับ เอาโอเค เดี๋ยวผมจะทำการอัพ ทู บี จากศูนย์ดาวกลายเป็น สาม ดาวนะครับ เดี๋ยวผมจะอาจจะ speed นิดนึงนะ แล้วก็ผมจะอัพความสัมพันธ์จากเลเวลแปดกลายเป็นเลเวลสามสิบด้วยนะ เพราะว่าพอเราปลดสองดาวเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ ไม่ใช่เป็นตัวละคร Pilgrim เนี่ย เราสามารถจีบน้องได้ถึงเลเวลสามสิบ เอา stat เพิ่มเติมได้เล็กน้อยนะครับผมอ่าโอเคเพื่อนๆแล้วผมก็จะมา test เหมือนเดิมนะครับผมโดยที่ผมจะเอาน้อง ทู บี สาม ดาวที่เพิ่งอัพมาสดๆร้อนๆเนี่ยมาทำการ test ในโหมดซ้อมยิงนะ โดยที่ผมจะให้ condition ก็คือน้องกด burst สามครั้งได้ buff stat เพิ่ม max เอช พี สาม stack นะครับผมเลเวล skill เท่าเดิมนะ ก็คือ หกหกสี่ เหมือนคลิปวิดีโอเก่านะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า damage ที่ได้แค่โบนัส range แต่ว่าไม่ได้ damage จาก burst เนี่ย damage จะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผม ก็ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดสิบเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการสรุปเปอร์เซ็นต์ damage ที่เพิ่มขึ้นให้เป็นภาพที่เข้าใจง่ายๆเลยนะอ่าโอเคเพื่อนๆก็อันนี้ก็คือจะสรุปมาเป็นภาพให้เข้าใจง่ายๆนะ ภาพด้านซ้ายเนี่ยก็คือมี skill หนึ่ง สาม stack นะครับ แล้ว skill level เท่ากันนะ ก็คือ skill หนึ่งกับสองเลเวลหกนะครับ ภาพด้านซ้ายศูนย์ดาว แล้วก็ความสัมพันธ์แปดนะครับ ก็ยิงได้แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผม ส่วนภาพด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เพิ่งอัพมาเป็น สาม ดาว และความสัมพันธ์อยู่ที่ สามสิบ นะครับผม ยิงเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผม damage เพิ่มขึ้นมาสุทธิเนี่ยประมาณ เจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ทีนี้ผมจะทำการอัพจาก
ボディ強化完了。
สาม ดาวกลายเป็น core เจ็ด นะครับผม ซึ่งอ่ะ stat มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการอัพ อุปกรณ์ไปเล็กน้อยนะครับผม ผมทำ overload เพิ่มชิ้นหนึ่งนะ ก็จะมี Attack เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาในส่วนหัวนะครับผม damage มันก็จะแกว่งกว่าเดิมเล็กน้อยนะ เพราะว่าปัจจัยควบคุมมันเปลี่ยนนะ แล้วก็ผมทำการอัพ skill สอง เพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลนะครับผมก็จาก หก กลายเป็น เจ็ด นะ มันจะแปลงค่า เอช พี กลายเป็น Attack เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยมันจะเยอะกว่านิดนึงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาทำการ test ในเงื่อนไขเดิมก็คือมี buff max เลือด สาม stack นะครับผม แล้วก็มาดู damage ขาวที่ติดโบนัส range นะว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะรอหมด full burst ก่อนนะครับ แล้วก็เงื่อนไขเดิมนะก็คือเป้าเป็นสีฟ้าดู damage ขาวนะครับ ก็ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะอ่ะเดี๋ยวผมจะคำนวณผ่านทาง Excel ให้นะครับโอเคครับเพื่อนๆก็ตอนแรกศูนย์ดาวนะครับอ่าอันนี้คือเงื่อนไขคือ buff skill หนึ่งเต็มนะก็คือถ้าศูนย์ดาวเนี่ย damage ยิงออกไปเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมแต่พอเพื่อนๆ up มาสามดาวเนี่ย damage จะขึ้นมาประมาณอ่า หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด นะครับผมถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ตามในรูปภาพตอนนี้นะที่ผมสรุปให้นะซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณคำนวณเนี่ยก็คือจากศูนย์ไปสามดาวเนี่ยถ้าคุณเฉลี่ยต่อดาวเนี่ยมันจะได้อ่าดาวหนึ่งอ่ะ damage เพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณ สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าทีเนี้ยคุณต้องไปลองคิดดูละว่ามันคุ้มค่าพอที่คุณอยากจะอัพเป็นสามดาวไหมนะซึ่งคุณอย่าลืมนะว่าอันนี้ผมอัพความสัมพันธ์ที่เลเวลสามสิบด้วยนะมันได้ stack เพิ่มขึ้นด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นการอัพจากสามดาวไป core เจ็ดนะซึ่ง damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด นะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นแบบเยอะกว่าผิดปกติเล็กน้อยนะเพราะว่าผมทำ overload กับ skill น้องเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับผมก็คือทำเพิ่มชิ้นหนึ่งส่วน skill สองจากหกกลายเป็นเจ็ดนะ damage เพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้ผมอิงจาก หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผม damage เพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตี สามสิบ ก็ได้นะสรุปแล้วเนี่ยจากศูนย์ดาวไป core เจ็ดเนี่ยก็คือใช้อะไหล่ทั้งหมดสิบตัวซ้ำเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าคุณเห็นอะไรแปลกๆนะครับเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างดีดนะอ่าเพราะว่าผมทำ overload กับทำ skill ถูกต้องไหมครับไอที่เปอร์เซ็นต์มันดีดเนี่ยเพราะว่าตัวละคร ทู บี เป็นตัวละครที่สามารถ double scaling ได้ skill ที่สองเนี่ยเขาจะแปลงค่า เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะก็คือแปลงเลือดกลายเป็น Attack ได้นั่นหมายความว่าเหมือนที่คลิปเก่าที่ผมพูดว่าตัวละครตัวเนี้ยถ้าไปอยู่ใน ไอ ดี บ้านโตแล้วเนี่ยแล้วคุณทำเลเวล skill ทำอุปกรณ์ตีบวกอะไรพวกเนี้ยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะเยอะกว่าตัวละครอื่นนะครับผมซึ่งตัวละครอื่นเนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ ทู บี เนี่ยอาจจะมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งอะไหล่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับมาที่คลิปวิดีโอเก่าเนี่ยตอนที่ผมคำนวณให้เนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอัพ skill หนึ่งเนี่ยหกกลายเป็นเลเวลสิบเนี่ยเลือดจากศูนย์ดาวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นสามล้านเลยนะซึ่งได้มาประมาณ สองแสน กว่าและเปอร์เซ็นต์ในการแปลงค่าเลือดจาก skill ที่สองจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage โดยรวม output ออกมาเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณอัพแค่เลเวล skill นะครับผม damage ที่ผมคำนวณได้เนี่ยมันจะอยู่เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะโดยที่คุณไม่อัพดาวนะอัพแค่เลเวล skill นะครับผมนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาผมพูดกับเพื่อนๆในช่องที่เป็นสายสุลต่านว่าถ้าคุณไม่ได้เสพติดกาชานะซึ่งโอเคแหละเกมกาชาใครๆก็อยากเปิดกาชาแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากจะเติมเงินและเก่งขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยคุณควรจะเติมอัพใบ skill ครับผมเพราะว่าใบ skill มันไม่ใช้ดวงเพื่อนๆคือมันเติมปุ๊บคือเพื่อนๆเก่งปั๊บเลยเพราะว่าใบ skill เกมเนี่ยหายากมากๆนะโดยที่ถ้าสมมุติเพื่อนๆจะอัพ skill หนึ่งไปเลเวล สิบเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้การฟาร์มห้องจำลองซึ่งเป็นห้องที่สูงที่สุดเนี่ยก็คือ ห้า ซี เนี่ยเพื่อนๆจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบหก วันถึง ยี่สิบเจ็ด วันเลยนะครับถึงจะอัพจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสิบได้นะซึ่งตัวละครหลังๆเนี่ยอย่างเช่น ทู บี หรือ Annie Summer Subsan เนี่ยเขาดีไซน์ตัวละครมาดีมากๆเลยครับแต่มีข้อเสียที่มันแฝงอยู่นะซึ่งหลายคนมองข้ามไปนะนั่นก็คือพอ skill มันดีหมดเนี่ยเราต้องอัพใบ skill ให้น้องทุก skill เลยครับพอจะต้องอัพ skill ให้น้องทุก skill แล้วเนี่ยผลปรากฏว่าเราไม่มีใบ skill เพื่อนๆพอ get ใช่ไหมกลับมาเรื่องเดิมนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าถ้าคุณถามว่าสายฟรีศูนย์ดาวเล่นได้ไหมผมตอบเลยว่าเล่นได้ครับผมเพราะว่าต่อให้คุณเป็นศูนย์ดาวกับ core เจ็ดแล้วเนี่ยถ้าอิงจาก damage เลขขาวแล้วเนี่ยมันแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมก็คือตกหนึ่งดาวเนี่ยผมปัดให้สูงๆเลยนะก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งดาวนะครับผมนั่นก็เป็นเหตุผลว่าใครใครอยากทำดาวก็ทำนะครับผมเพียงแต่ว่าตู้ limited เนี่ยมันไปแล้วไปเลยเราไม่สามารถที่จะทำดาวได้นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใครมีตั๋วทองค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของตัวละครพิวกิมเนี่ยซึ่งตู้ที่ใกล้จะเข้ามาล่าสุดเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่สามตัวนะจะมีชามคลาวและแน่นอนครับตัวที่หลายคนรอคอยมากที่สุดก็คือเลดฮูดนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยมาลงตู้เพื่อนๆสามารถที่จะมีโอกาสหลุด rate สำหรับตัวละครพิวกิมแต่แน่นอนว่ามันเป็นเงื่อนไขที่เราควบคุมไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพิวกิมตัวไหนจะออกมานะครับบางตัวรักเรามากอย่างเช่น น้องคนเนี้ยรัก ไอ ดี ผมมากกดยังไงก็ได้แต่ตัวเนี้ยซึ่งไม่ใช่ ในปัจจุบันมันใช้ไม่ได้เลยนะมันไม่มีที่ยืนให้กับฮาลานเลยนะแต่ก็นั่นแหละครับผมมันเป็นเรื่องของดวงถูกต้องไหมครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะกดหา ทู บี เนี่ยและอยากจะลงทุนเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นตัวละครที่ลงทุนแล้วคุ้มเพียงแต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีหรือเติมน้อยเนี่ยผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าคุณเล่นได้ครับผมคุณสามารถมีประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็มีตัวถือของบริษัท Abnormal ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบเวลาเล่นคอนเทนต์ solo raid นะครับผมเพราะว่า solo raid มันคือคอนเทนต์ที่ถ้าสมมุติว่าทีมเหมือนกันและฝีมือใกล้กันเข้าใจ rotation เข้าใจเกมเหมือนกันเนี่ยมันก็จะเริ่มวัดกันที่ดาวตัวละครกับ เลเวล skill ตัวละครและก็ยังมีเรื่องของ overload ด้วยนะว่าทำมาแล้วออฟมันสวยมากแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นเล่นเกมให้สนุกดีกว่าครับผมเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณถามว่าควรกด ทู บี ไหมผมแนะนำว่าควรกดหนึ่งตัวนะครับผมศูนย์ดาวเล่นได้แล้วผมก็ยังยืนยันสำหรับผู้เล่นใหม่นะส่วนถ้าใคร มีงบหรืออะไรพวกนี้คุณจะทำดาวตอนนี้เลยก็ได้นะครับผมแล้วคุณก็เอาดวงคุณไปเสี่ยงกับตัวละคร Pilgrim ในอนาคตข้างหน้าก็ได้ ถ้าคุณไม่เลิกก่อน Pilgrim หลายๆตัวเขาก็จะหลุดมาเรื่อยๆให้คุณนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่มีทางรู้ว่าตัวอะไรมันจะหลุดมานะครับผมเพราะฉะนั้นคุณก็ลองตัดสินใจกันเอาละกันนะว่าคุณจะทำดาวให้น้องไหมซึ่ง damage มันจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งดาวนะครับผมก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเพื่อนๆนะผมก็คำนวณมาให้คร่าวๆอย่างนี้แล้วนะครับผมก็นั่นแหละครับนั่นคือข้อดีของ NIKKE ก็คือศูนย์ดาวเล่นได้เลยแต่ถ้าคุณจะไปแข่งขันกับคนอื่นอาจจะต้องมีดาวเยอะหน่อยนะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมและสุลต่านทุกๆท่านนะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะแล้วก็ถ้าชอบมากๆเนี่ยสำหรับคอนเทนต์นี้ก็กด Super Thanks มาได้นะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ